คุณนิกรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุชาครับคุณปวีณาครับเชิญครับ
ครับ ครับดูแล้วเนี่ยการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งเป็นไปตามกรอบ เอ็ม โอ เอ ที่ทางภูมิใจไทยเขาและทางพรรคประชาชนเขามีร่วมกันเนี่ยการทำประชามติกับการเลือกตั้งเนี่ยมันจะทับซ้อนกันไหมแล้วก็จะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไงฮะ
ผมจะพูดในฐานะไม่ใช่พรรคการเมืองนะพูดในฐานะ
ครับ
นักยุทธศาสตร์การเมืองที่ดูดูดูองค์รวมทั้งหมด
ครับ
ผมดูว่าว่า ประเด็นแรกเนี่ยนะครับคำถามที่ว่า เอาสามร่างก่อนที่จะเข้าวันนี้นะครับ
ครับ
ก็คือผมประเมินว่าผ่านทั้งสามร่าง
อ่า
ค่ะ
คือคือเหตุผลที่ประเมินตามนั้นก็คือว่าร่างของภูมิใจไทยเนี่ยก็เป็นพรรคแกนนำใช่ไหมของรัฐบาลเป็นไม่ใช่ของภูมิใจไทยเป็นของพรรคร่วมรัฐบาลเพราะมันต้องใช้ร้อยเสียงก็มีร้อยสี่สิบกว่าเสียง
ครับ อืม
นั่นหนึ่งร่างหนึ่งร่างเนี่ยเป็นคล้ายกับของปี สี่สิบ เลยก็คือว่ามาจากการเลือกตั้ง โดยอ้อมก็คือว่าสมัครมาแล้วก็ให้รัฐสภาเลือกอันนี้เป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ส่วนอีกยี่สิบสามเนี่ยก็ก็ นักวิชาการอะไรก็เหมือนกันนะครับก็ก็เท่ากับว่าร่างนี้ไม่มีปัญหาคำวินิจฉัย
อืม
ครับก็ก็คงผ่านทั้งทั้งสองสภาแน่ๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่าร่างของพรรคเพื่อไทยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีบางส่วนที่มาจากการเลือกตั้งโดยอ้อม
อืม
บางส่วนที่เกือบเกือบจะโดยตรงก็ก็ยังยังมีประเด็นอยู่บ้างไอ้ข้อนี้จะเป็นข้อสำคัญนะครับก็ อีกร่างหนึ่งตรงนี้มีปัญหามากที่สุดก็คือร่างของพรรคประชาชนที่ร้อยคนเนี่ย มาจากการเลือกตั้งโดยตรงนะครับแม้จะเรียกว่าเป็นสภาที่ปรึกษาก็ตามเนี่ยตรงนี้จะจะมีปัญหาแต่ดูทิศทางการเมืองแล้วเนี่ยคือผมเชื่อว่าทั้ง จะมีการโหวตให้กันเราฟังเสียง ตัวสำคัญเนี่ยจุดสำคัญก็คือของเสียงของวุฒิสมาชิกที่แถลงกันระยะหลังเนี่ยนะครับ แกนนำของวุฒิสมาชิกก็มาแถลงว่ารับรับทั้งสามร่างไปก่อนแล้วไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการนะครับ
อืม
แล้วก็ภูมิใจไทยเนี่ยแม้ว่าจะมีปัญหากับ ของร่างประชาพรรคประชาชนมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าเขาอยู่ใน เอ็ม โอ เอ ด้วยกันเขาคงโหวตให้
ครับ
ครับไปเห็น
อืม
รัฐมนตรีภราดรก็ประกาศแล้วจะโหวตให้ทั้งสามร่างดังนั้นเนี่ยเชื่อว่านะครับเชื่อว่าทั้งสามร่างเนี่ยนะครับก็ก็น่าในวาระที่หนึ่งน่าจะผ่านหมด
อืม ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
ครับ
ค่ะ และกรณีของการรับสามร่างมีโอกาสไหมคะว่าจะมีการนำเรื่องเนี่ยไปร้องเรียนให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย เพราะว่าอย่างที่คุณนิกรบอกว่าร่างของพรรคประชาชนอาจจะมีปัญหามากที่สุดเรื่องของการให้มีคณะที่ปรึกษาถึงแม้ว่าจะใช้ชื่อว่าเป็นคณะที่ปรึกษานะคะที่มาจากการเลือกตั้ง การร้องจะเริ่มร้องในช่วงของการรับร่างสามร่างนี้ไปได้เลยไหมคะ หรือว่าจะต้องรอออกไปก่อนหลังจากนี้อะคะ
เขา เขาใช้วิธีอย่างนี้ได้นะครับใช้วิธีว่า ถือร่างไหนเป็นร่างหลัก
ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าถือก็ก็ยังเชื่อว่าร่างที่จะเป็นร่างหลักได้ก็คือร่างของรัฐบาลนั่นเองพรรคร่วมรัฐบาลก็คือภูมิใจไทยนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าเรารวมเสียงจากตรงนั้นมาแล้วเนี่ยและบวกกับวุฒิสมาชิกกงสนับสนุนเพราะว่าเป็นร่างที่จะเรียกว่าถ้าเทียบกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี่จะจะคลีนกว่าเพื่อนนะครับ
ครับ
ก็ก็น่าจะเป็นร่างหลักพอร่างหลักตรงนี้รับร่างอื่นมาประกอบเนี่ยไม่ได้ถือว่าจะมีปัญหา อาจจะร้องได้แต่ไม่น่าจะเป็นผลนะครับว่าว่า รับรับร่างมาคือรับทั้งสามร่างเพราะว่ายังไม่ยังไม่จบ
ครับ
ยังต้องไปปรับปรุงกันในชั้นกรรมาธิการ
อืม
แต่ว่าตอนปลายนู่นเนี่ยตอนวาระสามเนี่ยคือ วาระสามเนี่ยวาระสองนี่ผมเรียนอย่างนี้ว่าวาระสองนี่ก็ วาระหนึ่งผ่านไปตั้งกรรมาธิการมาเขาตกลงว่าสี่สิบสองคนใช่ไหมเป็น
ครับ อืมครับ
มาจากวุฒิสมาชิกสิบสองจากสสสามสิบดูตรงนี้ให้ดีดูตรงนี้ให้ดี
ครับ
ทีนี้พอพอเข้าสู่วาระสองเนี่ยพิจารณาเป็นรายมาตราก็หลายมาตราอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าการพิจารณาในในวาระสองเนี่ยใช้เสียงข้างมากโดยประมาณ
อืม
ก็หมายความว่าถ้าสสรวมกันเนี่ยก็ก็ชนะวุฒิสมาชิกอยู่แล้วไม่มีเสียงหนึ่งในสาม
อืม
นะครับก็ก็คงจะผ่านแต่ว่าผ่านไปตัวนี้ถ้าหากว่ายังอาจจะไปปรับกันแล้วใช้ร่างหลักเป็นของพรรคภูมิใจไทยของของรัฐบาลนะก็เป็นร่างรัฐบาล
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปปรับกันส่วนที่จะมีปัญหาก็ ก็ไปปรับปรุงเสีย
อืม
คือไปเอาส่วนดีของแต่ละร่างมารวมกันแล้วไปปรับปรุงเสีย
ครับ
แล้วก็ย้ายไปขวางย้ายไปมีปัญหาให้ถูกร้องได้นะครับก็ ก็น่าจะจูนกันได้แต่ถ้าหากว่ายังฝืนสมมุติว่าเป็นร้อยหนึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงผมเชื่อว่าถูกร้องแน่นะครับส่วนการร้องจะเป็นผลหรือไม่ไม่รู้แต่ว่าพอร้องแล้วเนี่ยมันไปต่อไม่ได้พอไปต่อไม่ได้เวลาก็เคลื่อนหมดก็
อืม
อา
ก็เป็นปัญหาครับ
ครับ อะถ้ากรณีที่มีคนร้องเนี่ยอาจจะไปกระทบไทม์ไลน์
ครับ
แต่ ถ้าสมมติฐานว่าไม่มีคนร้อง แล้วกระบวนการเนี่ยมันเป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้ วาระ หนึ่ง วาระ สอง วาระ สาม ตอนนี้ก็ยังมีข้อกังวลว่า
ครับ
สาม วาระเนี่ยมันจะทันไหมครับ กับการทำประชามติพร้อมๆกับการจัดการเลือกตั้งนะครับ
ประเด็นเรื่องที่ เอ็ม โอ เอ็ม โอ เอ ที่สรุปกันว่าแบบตกลงกันว่าไปยุบสภานะครับแล้วมีการเลือกตั้งไปพร้อมกันเนี่ยซึ่งซึ่งจะเป็นการเป็นเป็นประโยชน์มากสำหรับประชาชนไม่ต้องเนี่ยเรามีสามคำถามใช่ไหมพูดถึง
ครับ ครับ
ค่ะ
สองสองคำถามตอนนี้ก่อน
อา
ถ้าหากว่าเลือกตั้งครั้งหนึ่งออกมาใช้สิทธิ์ครั้งหนึ่งแล้วก็คำถามที่หนึ่งครั้งหนึ่งคำถามที่สองครั้งหนึ่งเนี่ยสามครั้งสามครั้งเนี่ย รัฐก็ครั้งละสามพันล้าน
ครับ
นะครับประชาชนเองก็ต้องออกมาคนละสักค่ารถค่าราก็คนละร้อยบางคนที่ทำงานเป็น ทำงานเป็นใช้แรงงานอยู่ก็ไม่ได้ค่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ยประชาชนจะ เสียแค่มีคอสมีมีค่าใช้จ่ายในการออกมาใช้สิทธิ์เยอะนั้นเป็นการประหยัดทั้งของรัฐในกรณีพร้อมกันของประชาชนก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า
อืม
การตกลงว่าอย่างนั้นมันต้องล็อกวันนะครับเช่น
ครับ
ตกลงกันว่าสี่เดือนหลังจากแถลงนโยบายแล้วก็ยุบสภาคือวันที่สามสิบเอ็ดมกรา ใช่ไหม
อืม
พอสามสิบเอ็ดมกรามันมีกฎหมายบังคับอยู่กฎหมายเลือกตั้ง ว่าต้องต้องเลือกตั้งไม่เร็วกว่าสี่สิบห้าวันและไม่ช้ากว่าหกสิบวัน
ครับ
ผมคำนวณดูแล้วถ้าถ้ายุบสภาวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
มันจะไปลงกับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมีนา
อืม
อา
เขาเป็นวันอาทิตย์นะครับคงคงไม่ล้ำไปไม่เป็นวันเสาร์แน่แล้ววันปกติก็ไม่ก็ไม่ครั้งที่แล้วเนี่ยกกตไปกำหนดวันเสาร์ก็
ค่ะ
ถูกถูกโจมตีเยอะคงจะไม่แล้วเป็นเป็นวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้ายุบสภาวันนั้นไปลงวันที่ยี่สิบเก้าวันนั้นแล้วก็ล็อก ล็อกคำถามที่หนึ่งเนี่ยล็อกได้นะครับคำถามที่หนึ่งเนี่ยเอ่อผมผมเสนอไปตอนนี้ผมก็กังวลว่าถ้าไปถามคำถามที่
อืม
สองหนึ่งกับสองพร้อมกันเนี่ยในตอนทำสองห้าหกเสร็จเนี่ยหนึ่งสองห้าหกไม่รู้จะผ่านไม่ผ่าน
ครับ
จะถูกเอ่อร้องตึงไว้หรือไม่ถูกร้องไม่รู้ทีนี้ไอ้สิ่งที่เราคำถามที่หนึ่งเนี่ยเราไปก่อนเลยดีกว่าก็คือว่า
อืม
เปิดสภามาเปิดเอ่อมาวันที่สิบสองธันวาใช่ไหมส
ครับ
ิบสองธันวาประมาณนั้นเนี่ยสักประมาณเอ่อประมาณเดือนธันวาเนี่ยนะครับเอ่อต้องใช้วิธีการคือใช้ เอ่อกฎหมายประชามติเอ่อมันมี ที่จะใช้ได้เรื่องนี้มี เก้าวงเล็บหนึ่ง เก้าวงเล็บหนึ่งในกรณีที่เป็นรัฐสภาเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นมันเสนอไปยังครม.ให้ครม.เนี่ยไปตั้งคำถามนะครับเรื่องนี้ครม.ถามเองไม่ได้แน่ๆแล้วเพราะศาลวินิจฉัยอย่างนั้นแล้ว
อืม ครับ
แต่ทีนี้ตอนนี้เราต้องหลบไปใช้เก้าทับสี่ เก้าวงเล็บสี่ เก้าวงเล็บสี่เนี่ยบอกว่าในกรณีที่ทางรัฐสภามีความเห็นว่ามีเรื่องสำคัญแล้วก็เสนอไปยังครม.เนี่ยให้ตั้งคำถามประชามติเราใช้ช่องนี้ในช่วงประมาณกลางเดือนหรือสัปดาห์ที่สามเนี่ยของเดือนธันวาสภาเปิดแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันต้องใช้สองสภาคุณ คุณนุชา
ครับ
ค่ะ
มันต้องมีการประชุมตามกลไกของของ ข้อบังคับสภาก็คือหนึ่ง เปิด ยื่นยติไปยังสภาผู้แทนราษฎรก่อน
อืม
พอผ่านแล้วก็คือมีเหตุผลพอก็คือว่าไปตั้งคำถามคำถามที่หนึ่งว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ไว้อย่างนี้ถามได้เลยนะครับ
ครับ
ก็แล้วก็พอเสร็จจากสภาผู้แทนราษฎรต้องไปวุฒิสภาอีกเป็นแค่สองสภา
อืม
ถ้าวงเล็บสี่เนี่ยพอไปวุฒิสภาเสร็จวุฒิสภาผ่านประธานรัฐสภาก็ทำเรื่องส่งไปยังครม.ครม.ก็กำหนดวันเลือกไอ้กำหนดวันทำประชามติพร้อมวันที่ยี่สิบเก้าไปเลยไปดักไว้ก่อน
อื
ยี่สิบเก้ามีนานะครับไปรอไว้ก่อนแล้วก็ยุบสภาตามวันเวลานั้นนะครับก็คือสามสิบ
ม ครับ ครับ
มกราแล้วก็ไปลงวันเดียวกันก็ได้ได้ เลือกตั้งแล้วก็คำถามที่หนึ่งแล้ว
อา
ค่ะ
ส่วนคำถามที่สองเนี่ยก็ไปทำสองห้าหกให้เสร็จแล้วรีบทำให้เข้าเกณฑ์แล้วไปลงวันเดียวกัน
ๆ ครับ อืมเท่ากับว่าจะ
นะครับก็ก็ก็
อืม
สามารถจะทำได้ส่วนจะ
ครับ
เอ็ม โอ เอ็ม โอ ยู ที่จะว่าไปก็ไอ้ตรงนั้นถามโดยคอรมอไม่ใช่โดยรัฐสภาครับ
อา อันนี้ก็จะสามารถที่จะช่วยย่นกรอบระยะเวลาได้ แต่ว่าในเรื่องของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ มันต้องมีเอ่อ
ครับ
มีความจำเป็นที่จะต้องกระชับเวลาขึ้นมา บางคนบอกว่าอาจจะต้องเปิดสภาสมัยวิสามัญกันไหม เพื่อที่จะให้ อ่า การพิจารณาเนี่ยมันทันตามกรอบเวลา จำเป็นต้องเปิดไหมครับ
ผม ผมเสนอเองแหละนะครับคือคำถามที่สองเนี่ยผมเป็นกังวลว่าว่ามันจะไม่พอขณะ
ครับ อืม
อืม
นี้กฎหมายเนี่ยยังยังไม่ไม่มีผลนะครับทีนี้เมื่อกี้ที่ที่เสนอขึ้นมาว่าเราใช้
ครับ
หลักการของหกสิบวันหนึ่งร้อยห้าสิบวันนั่นเฉพาะในกรณีที่เรารู้ว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
อืม
ถึงจะใช้ตรงนั้นได้มันเป็นอีกวงเล็บหนึ่งที่เราเพิ่มเข้ามาตอนแก้ไขเนี่ยแต่กฎหมายเดิมเนี่ยเป็นหกสิบไม่ไม่เร็วกว่าเก้าสิบและไม่ช้ากว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ว่าเราเพิ่มเข้าไปในในในร่างกฎหมายซึ่งยังไม่บังคับใช้นะตอนนี้
ครับ อืม
ค่ะ
ก็คือในกรณีที่มีการเลือกตั้งอันนี้เพิ่มเข้าไปใหม่เลย
ครับ
อืม
เอ่อสามารถจะขยายออกไปเพิ่มคือขยายลงมาก็เป็นหกสิบวันแล้วก็ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับเป็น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 เอ่อเป็นช่วงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบวันทีนี้
อืม
ค่ะ
ประเด็นปัญหาก็คือว่าถ้าในกรณีที่สมมติว่าทำเสร็จไปตามการประชุมปกติ เปิดประชุมวันที่เอ่อตอนนี้ เอ่อพรุ่งนี้เนี่ยมีการตั้งกรรมาธิการ
ครับ
ครับเสนอตั้งแล้วก็มีการประชุมไปประมาณห้าสิบสี่วันใช่ไหม
อืม
ครบมาก็รายงานต่อสภาสภาเปิดมาวันที่สิบสองยังประชุมไม่ได้เพราะเป็นวันเสาร์
ครับ
ก็จะไปเปิดได้ประมาณวันที่สิบ สิบเจ็ดนะครับสิบ สิบเจ็ดเอ่อเปิดน่าจะเปิดประชุมได้ประมาณวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเจ็ดพอเปิดประชุมเสร็จแล้วเนี่ยมีการเอ่อเห็นชอบกับวาระสอง นะครับอาจจะใช้เวลาสองวัน
อืม
สิบห้าถึงสิบหกนะครับสองวันพอเสร็จแล้ว <coughs> ผ่านวาระสองต้องรอไว้สิบห้าวันนะสิเรื่องของเรื่อง
ครับ
อืม
อืม
ตามตามตามก็ตามตามรัฐธรรมนูญต้องรอไว้สิบห้าวัน
อืม
พอรอไว้สิบห้าวันเนี่ยเราเสร็จวันที่สิบเจ็ดก็นู่นเนี่ยเลยไปต้นเดือนมกราแล้วใช่ไหม
ครับ
พอต้นเดือนมกราเสร็จแล้วผ่านสมมติว่าผ่าน ส่งเรื่องไปยังประธานรัฐจากประธานรัฐสภาไปยัง อาจจะเป็นสักวันที่ ห้าวันที่ห้ามั้งวันที่ห้ามกราเพราะช่วงต้นเนี่ยเอ่อเอ่อยังเป็นวันหยุดอยู่ใช่ไหม
ครับ อืม
ส่งส่งไปวันที่ห้าหรือวันที่หกวันศุกร์ส่งไปยังคอรมอนะครับคอรมอมีมติเป็นพิเศษนะครับ
ครับ
ออกกฤษฎีกาไปลงวันที่ยี่สิบเก้าที่ล็อกไว้ก่อนแล้ว
ครับ
มันได้ มันมันได้ห้าสิบหกสิบวันเอง
ค่ะ
อืม
ไอ้มันได้ห้าห้าสิบกว่าวันเหมือนที่บอกเมื่อกี้ที่ขึ้นขึ้นขึ้นบนนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
มันไม่ครบมันมันไม่ครบเก้าสิบวัน
เออ
อืม
นะครับเพราะว่าเราจะกำหนดว่าเราจะถือว่าสมมุติว่ากฎหมายไม่ผ่านนั้น
อืม
จบเลยถ้ากฎหมายกฎหมายเนี่ยไม่มีผลบังคับใช้เนี่ยก็จบ
อืม
ถ้ามีผลบังคับใช้แล้วก็ก็ยังมีปัญหาว่าไปตรงกับวันเลือกตั้งทีนี้ประเด็นก็คือว่า ในครม.ขณะนั้นเนี่ยคุณรู้แล้วหรือว่าจะเลือกตั้งวันที่ไหนแม้ว่านายกรัฐมนตรีตั้งใจจะยุบสภาวันที่สามสิบเอ็ดไปเลือกตั้งวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
คุยกับกกตแล้วแต่มันไม่มีอยู่จริง
อืม
มันอ้างในกฎหมายไม่ได้เพราะว่าเป็นแค่ความคิดว่าจะเป็นตรงนั้นอาจจะน้ำท่วมใหญ่แล้วไม่เป็นวันที่ยี่สิบเก้าก็ได้นี่ใช่ไหม
อืม อืม ครับ ครับ
ค่ะ
พูดถึง
อืม
หลักการตรงนั้นเพราะมันจะไม่ครบเพราะไม่ครบอ่ะถูกร้องแน่ผมก็เลยเสนอว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยเปิดวิสามัญดีกว่ากันเหนียวไว้ใช่ไหม
อ
อืม
เปิดวิสามัญแล้วก็ที่คุณอนุชาพูดเมื่อกี้ประชุมสัปดาห์ละสามวัน
า
ค่ะ
กรรมาธิการเนี่ย
ครับ
ทันนะครับ
อืม
ค่ะ
ทำให้เสร็จแล้วก็ พอเปิดมาปั๊บก็ เปิดปั้งก็วันละสองวันพอเปิดเปิดสภาวันที่สิบห้าก็ประชุมวาระสามไปเลย
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็รอต่อไปมันมันก็พอมันมันลงตัวได้
อืม ๆ
คือหมายความว่าสองกับสามนี่ทำเสร็จในช่วงนะครับทำช่วงวิสามัญ
ครับ
นะครับเปิดตั้งแต่วันที่สิบห้าไปจนถึง ประมาณสักวันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนธันวา
ครับ
ค่ะ
จะลอยต่อกันพอเสร็จปั๊บเสร็จวาระสอง พอวาระสามเนี่ยเสร็จวาระสองแล้วรอไว้สามสิบห้าวันก็ไปลงเปิดมาวันที่สิบห้า
ครับ
ก็ปวดเลยวาระสามแล้วก็ไปเลยทัน
อา ครับ ถ้าแบบ
เก้าสิบวัน
อ่า ถ้าแบบ
เก้า
ค่ะ
นี้ก็น่า
สิบสองวัน
ครับ ถ้าแบบนี้ก็น่าจะทันนะครับ เอาล่ะครับ ช่วงนี้ชวนพูดคุยกับคุณนิกรเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวรอรอลุ้นกันดูกันแล้วกันครับมีโอกาสอยู่มีโอกาสแต่ว่ายากมาก
ครับ <laughs> ครับ อ่ะ อ่ะ ครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณคุณนิกรนะครับ